สวัสดีครับทุกคนนี่คือน้ำพริกแคบหมูจิ๋วสูตรเข้มข้นทุกคนดูสีครับจากร้านน้ำพริกปี้โบว์รุ่น สาม ครับทุกคนโดยน้ำพริกแคบหมูจิ๋วเนี่ยหนึ่งซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม และยังมีน้ำพริกอื่นๆน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงตกกระปุกละ สามสิบแปด บาทได้ ห้าสิบ กรัม มันจะลำขนาดไหนวันนี้อินเทรนด์เชียงใหม่จะมารีวิวน้ำพริกปี้โบว์รุ่น สาม กันครับเห็นแพ็กเกจและสวยงามขนาดสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้ด้วยนะครับเก็บได้นานด้วยก็บุกร้านส้มตำไปเลยครับวันนี้จะมากินน้ำพริกแคบหมูจิ๋วน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกตาแดงตัวแรกครับน้ำพริกแคบหมูจิ๋วสูตรต้นตำรับจากเมืองเหนือครับเคี้ยวกำปอเคี้ยวดังลั่นครับด้วยความแถมรสชาติของน้ำพริกที่ผสมกับแคบหมูจิ๋วนี่เผ็ดแซ่บขนาดนี้ส่วนตัวจอมจอมถึงว่ากินบะได้ก็ยังล้ำอ่ะแต่ถ้าได้กินกับอาหารไทยหรือกับข้าวเมืองนี่นะมันจะครบรสเลยครับนี่ลองเอาน้ำพริกแคบหมูจิ๋วมากินกับส้มตำดูดูสีหน้าของน้องเมร่านะครับรู้เลยว่าครบรสถึงเครื่องจริงๆถัดไปเป็นในส่วนของน้ำพริกหนุ่มกันบ้างเปิดฝากระปุกทีได้กลิ่นหอมเตะจมูกมากๆเนื้อน้ำพริกหนุ่มนี่เข้มข้นส่วนน้ำพริกตาแดงนี่ก็น่ากินไม่แพ้กันเลยครับทุกคนเอามากินคู่กับไข่ต้มนี่มันตึงนัวแสบแนะนำเอาช้อนตักเข้าไปเยอะๆเลยครับทุกคนเพราะว่าเขาให้เยอะมากและดูสีหน้าของจอมตอนกินน้ำพริกหนุ่มนะครับโอ้ยเขาจำข้าวเหนียวสักกำเหรอถึงบอกเลยว่าบรรลุครับมามากินน้ำพริกตาแดงรสชาติมันจะนัวร้อนแรงแค่ไหนดูสีหน้าของน้องเมร่าครับรสชาติถึงบอกว่าแซ่บนัวถึงใจครับและนี่ก็คืออาหารเหนือที่เราสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้ขอฝากร้านน้ำพริกปี้โบรุ่น สาม ตัวนะครับร้านน้ำพริกปี้โบรุ่น สาม เขาใช้วัตถุดิบที่คัดสรรเป็นอย่างดีครับและที่สำคัญอาหารเหล่านี้สามารถเก็บได้นานซื้อไปเป็นของฝากได้ด้วยครับทุกคนหากใครสนใจไปเลยครับน้ำพริกปี้โบรุ่น สาม เขาช็อปผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะ